Hi students, welcome to Crystal Tutor. วันนี้ก็มาสรุปแกรมมานะคะ เรื่องที่ สิบ กันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของ question tags นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ question tags มันคืออะไรใช่ปะ question tag คือการทำประโยค บอกเล่า หรือประโยคปฏิเสธ ให้กลายเป็นคำถามค่ะ ให้แปลให้มันกลายเป็นคำถามว่า ใช่ไหมอืมนี่คือ question tags ค่ะ question tag ก็คือการทำประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ ให้มันกลายเป็นประโยคคำถามว่าใช่ไหมนะคะ เช่นแบบเพื่อนฉันว่ายน้ำเป็น อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมเพื่อนของฉันว่ายน้ำเป็น เราก็เติมใช่ไหมเข้าไปกลายเป็นเพื่อนของฉันว่ายน้ำเป็นใช่ไหมเอ่อจากประโยคบอกเล่าก็กลายเป็นประโยคคำถามแล้วใช่ปะแค่นั้นแหละนะคะ ภาษาไทยเราเติมคำว่าใช่ไหมเข้าไปใช่ไหมคะ ส่วนภาษาอังกฤษเขาใช้โครงสร้างค่ะ แทนคำว่าใช่ไหม ก็จะเป็นคอมมานะคะ ตามด้วยกริยาช่วยค่ะ verb ช่วย แล้วก็ตามด้วย pronoun ค่ะ pronoun ก็คือสรรพนามนะคะ แล้วก็ question mark ค่ะ นี่คือโครงสร้างของ question tag มีแค่นี้แหละ comma ตามด้วยกริยาช่วย แล้วก็ตามด้วยประธานที่เป็นแบบสรรพนามเนาะ pronoun พวก I you we they he she it นะคะ แล้วก็เครื่องหมาย question mark นั่นเอง โครงสร้างมีแค่นี้เอง question tag เติมเข้าไปท้ายประโยคบอกเล่า หรือท้ายประโยคปฏิเสธก็กลายเป็นคำถามว่าใช่ไหมแล้วนะคะ โดยกฎของมันมีง่ายๆก็คือ ถ้าประโยค ข้างหน้า เป็นประโยคบอกเล่า question tag ข้างหลัง จะเป็นปฏิเสธค่ะ อืม แต่ว่าถ้าประโยค ข้างหน้า เป็นปฏิเสธ tag ข้างหลัง question tag ข้างหลัง จะเป็นบอกเล่าค่ะ อืม กฎของ question tags มีแค่นี้นะคะ ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นประโยคบอกเล่า question tag ข้างหลังตรงนี้จะใช้เป็นแบบปฏิเสธ ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นประโยคปฏิเสธ question tag ข้างหลังก็จะเป็นแบบบอกเล่านะคะ โอเค เช่นอะไรนะ อันนี้เช่น ประโยคบอกเล่าอ่ะ you can swim คุณว่ายน้ำเป็น you can swim คุณว่ายน้ำเป็น อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ ทำให้เป็น question tag เนาะ ก็คือใช่ไหมใช่ไหม ก็ใส่ไปเลยค่ะโครงสร้าง คอมมาก่อน แล้วก็ตามด้วยกริยาช่วยใช่ไหม ทีนี้กริยาช่วยข้างหน้าเขาใช้เป็น can ใช่ไหมคะ can กริยาช่วยก็เป็นพวก can could shall should will would may might แล้วก็ must เนาะ อ่ะข้างหน้าเป็นกริยาช่วยแบบบอกเล่า ข้างหลังกริยาช่วยตรงนี้ก็ต้องทำเป็นปฏิเสธนะคะ ก็เขาบอกว่าประโยคข้างหน้าบอกเล่า แท็กข้างหลังก็จะเป็นปฏิเสธ ข้างหน้า can ข้างหลังก็เป็น can't นะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วย pronoun เนาะสรรพสรรพนามที่เป็นประธาน อ่ะข้างหน้าเป็น you ข้างหลังก็ก็ใส่ you ไปแค่นั้นแหละ เราก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ แค่นี้เองได้แล้ว you can swim can't you คุณว่ายน้ำเป็น ใช่ไหม แค่นั้นแหละค่ะ ไอ้ตรง can't you ตรงนี้แหละเขาเรียกว่า question tag นะคะ เติมเข้ามามีความหมายว่าใช่ไหม ก็จะกลายเป็นคุณว่ายน้ำ คุณว่ายน้ำเป็น ใช่ไหม นะ ส่วนอีกแบบหนึ่งถ้าประโยคข้างหน้าเป็นปฏิเสธเนาะ ก็อย่างเช่น อะไรดี ตรงข้ามกันแล้วกัน you can't swim คุณว่ายน้ำไม่เป็น อ่ะคราวนี้ can't ประโยคปฏิเสธแล้วเนาะ คราวนี้ข้างหน้าเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ you can't swim คุณว่ายน้ำไม่เป็น จะทำเป็น question tag ก็คือคุณว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม นะ ข้างหลังก็จะได้เป็นอะไรคะกริยาช่วย ข้างหน้าเป็นประโยค ปฏิเสธ ข้างหลังก็เป็น บอกเล่า ก็ใช้เป็น can เนาะ ข้างหน้าปฏิเสธเป็น can't แท็กข้างหลังก็ใช้เป็นบอกเล่าค่ะ เป็น can ประธานเป็น you ก็ใส่เป็น you ไป ปิดท้ายด้วย question mark จบแล้ว ได้ละ you can't swim can you คุณว่ายน้ำไม่เป็น ใช่ไหม โอเค แบบนี้นะคะ คือ question tag นะ แค่นั้นแหละ ข้างหน้าบอกเล่า ข้างหน้าบอกเล่า ข้างหลังปฏิเสธ ถ้าข้างหน้าปฏิเสธ ข้างหลังก็เป็นบอกเล่า จบนะจ๊ะ จริงๆมันควรจะง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ แต่ทว่าข้อสอบที่ออกข้อสอบเข้าม .สี่ นะคะ มักจะออกเป็นพวกข้อยกเว้นทั้งหลายค่ะสำหรับในเรื่องของ question tags นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ตรงนั้นแหละนะคะ เพราะมันชอบออกข้อสอบพวกข้อยกเว้นพวกนี้ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าประโยคข้างหน้าไม่มีกริยาช่วย ไม่มี verb ช่วยมาให้ หมายความว่าประโยคข้างหน้าไม่มี can could will would shall should may might must มาให้เราทำยังไงดีนะคะ ก็ใช้ verb to do ค่ะ มาช่วย verb to do ได้แก่อะไรบ้าง ก็มี do does did นั่นเองเนาะ verb to do ก็ได้แก่ do does did นะคะ เข้ามาช่วยเท่านั้นเองนะนะเช่น she loves you เขารักคุณนะเธอรักคุณ เขารักคุณ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมข้างหน้ามีกริยาช่วยไหมคะ ไม่มี มีแต่กริยาหลักก็คือ รักใช่ไหมมีแต่กริยาหลัก มีแต่กริยาหลักก็คือ love รัก ทีนี้ไม่มีกริยาช่วยเลย มีแต่กริยาหลัก เราก็ต้องเอา verb to do มาช่วยนั่นเองเนาะ ได้แก่ do does did นั่นเอง ทีนี้จะใช้ do does หรือว่า did ก็ต้องมาดูที่ tense ข้างหน้านี้ใช้เป็น tense อะไรคะ present simple หรือ past simple อ่ากริยาเติม s อย่างนี้แสดงว่า present simple เนี่ยใช่ไหมตามหลักเลยนะคะ ประธานเอกพจน์คนเดียวกริยาก็เติม s หรือ es ตามหลักแล้ว present simple ก็ต้องใช้เป็นกริยาช่องหนึ่งใช่ปะก็ต้องใช้เป็น verb to do ช่องหนึ่งก็คือ do does นั่นเองก็ใส่ไปเลย comma แล้วก็อ่ะข้างหน้าเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมข้างหลังก็ต้องทำเป็นปฏิเสธก็เป็น doesn't เลยเนาะก็ she ต้องใช้เป็น does ใช่ไหมก็เป็น doesn't doesn't she นั่นเองนะคะ จบด้วย question mark ได้ละ she loves you doesn't she เธอรักคุณใช่ไหมนั่นเองนะคะ แบบนี้เนาะไม่มี verb ช่วยก็ใช้ do does did เข้ามาช่วยนะคะ ถ้าเป็นเอ่อ present ก็ใช้ ถ้าเป็น present tense ก็ใช้เป็น do does เนาะ ถ้าเป็น past tense ก็ใช้เป็น did นะคะเข้ามาช่วย ต่อไปประโยคที่เป็น I am ค่ะ ถ้าข้างหน้าใช้เป็น I am นะ question tag ข้างหลัง ใช้ aren't I ค่ะ aren't I เพราะว่าภาษาอังกฤษ am I ไม่มีนะคะ am กับ not สามารถย่อรวมกันไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องยืม aren't มาก่อนนะ เช่น ประโยคข้างหน้าเป็น I am ก็อย่างเช่นอ่ะ I am I am beautiful ฉันสวยอะไรอย่างนี้นะคะ I am beautiful ฉันสวย question tag ข้างหลังก็ต้องใช้เป็นอะไรคะ ข้างหน้าเป็น I am ข้างหลังก็ต้องเป็น aren't I เนาะ แค่นั้นเอง ถ้าข้างหน้าเป็น I am ข้างหลังก็เป็น aren't I นั่นแหละ I am beautiful aren't I ฉันสวยใช่ไหมนั่นเองนะคะ อืม มันมาก ต่อไปค่ะ ประโยคที่เป็น let's เนาะ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย let's นะคะ let's เนี่ย let's นี่เอาไว้อะไรคะ เชิญชวนใช่ไหมคะ let's เอาไว้เชิญชวน เช่น let's go ไปกันเถอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ let's ที่มี apostrophe s นะ ที่มี apostrophe s แบบนี้นะคะ ลูกน้ำ s เนี่ยเขาเอาไว้เชิญชวนเนาะ เพราะงั้นเวลาใช้แท็กข้างหลังนะคะ จะมีความพิเศษกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึง แท็กข้างหลังจะใช้เป็น shall we ค่ะ อันนี้เป็นกฎที่ต้องคอยจำไว้เลย จะใช้เป็น shall we ตัวนี้นะคะจำไว้เนาะ ถ้าประโยคไหนขึ้นต้นด้วย let's แบบที่มี apostrophe s ลูกน้ำ s แบบนี้นะคะ ข้างหลังจะใช้เป็น shall we นะคะ เช่น let's have lunch ไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะนะ let's have lunch แน่นอน question tag ข้างหลังต้องใช้เป็น shall we แบบนี้นะคะโอเค ถ้าข้างหน้าเป็น let's ข้างหลังต้องใช้เป็น shall we เสมอนะคะ มันมาคู่กันนะ let's have lunch shall we ไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะดีไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคคำสั่งเนาะ พวกประโยคคำสั่งนะคะ ถ้าข้างหน้าเป็นพวกประโยคคำสั่งนะ แท็กข้างหลังค่ะ จะใช้ will you ค่ะ will you หรือ would you หรือ won't you ค่ะ อืม ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นประโยคคำสั่งนะ question tag ข้างหลังจะใช้ตัวใดตัวหนึ่ง อันไหนก็ได้ในสามตัวนี้ will you would you หรือ won't you นะคะ เช่น Let it go Let it go Let it go <laughs> ปล่อยมันไปใช่ไหมคะ Let it go จริงๆ let it go เป็นประโยคคำสั่งเนาะ ปล่อยมันไป ก็แบบเหมือนแบบน้องสาวเราไปจับแมวมาไปขโมยแมวบ้านใครมาไม่รู้อยากจะเลี้ยงแมวตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกสั่งน้องไปว่าแบบ let it go ปล่อยมันไปนะแมวใครก็ไม่รู้ปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ let it go ปล่อยมันไปเป็นประโยคคำสั่งนะอ่ะแน่นอนเป็นประโยคคำสั่งนะคะ ข้างหลังก็ใช้ตัวไหนก็ได้เนาะเอาง่ายๆใช้ will you ไปแล้วกัน เช่น let it go will you ปล่อยมันไปซะ จะได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ let ตรงนี้แปลว่าปล่อยนะคะ ไม่เหมือน let's ตัวนี้มันไม่เหมือนกันนะ สังเกตดีๆ let ที่แปลว่าปล่อยตัวนี้ไม่มีอะไรคะ ไม่มี apostrophe s ใช่ปะไม่มีลูกน้ำ s แต่อันนี้มี apostrophe s ใช่ปะมีลูกน้ำ s นะคะ เพราะงั้นอันนี้ไม่เหมือนกันนะ let อันนี้แปลว่าปล่อย แต่ let's อันนี้เอาไว้เชิญชวนนะจ๊ะ โอเค อันนี้แปลว่าปล่อยนะ เอาไว้สั่ง let it go will you ปล่อยมันไป จะได้ไหมนะคะ สุดท้ายค่ะ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย there นะคะ ประโยคไหนที่หนูเห็นขึ้นต้นมาด้วย there แท็กข้างหลังนะคะ แท็กข้างหลังก็จะใช้ there เช่นกัน ปกติแล้วเนี่ย ถ้าประธานข้างหน้าเป็นใครก็แล้วแต่ เป็นสมิธ เป็นแฮร์รี่ เป็นเฮอร์ไมโอนี่ เป็น Teacher Grace หรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ ประธานข้างหลังก็จะต้องเปลี่ยนเป็น I you we they he she it ใช่ไหมอืมเนี่ย เป็น you เป็น she เป็น we อะไรแบบนี้ แต่ถ้าข้างหน้าเป็น there แท็กข้างหลังใช้เป็น there ค่ะ จะไม่เปลี่ยนเป็น it ไม่เปลี่ยนเป็น they ไม่เป็น he she อะไรพวกนี้นะคะ เช่น There are there are some apples. There are some apples. There are ถ้า there ตามหลังด้วย verb to be จะแปลว่ามีนะคะจำไว้นะ ถ้า there ตามหลังด้วย verb to be จะแปลว่ามีเสมอนะคะ เป็นการขึ้นต้นประโยคมาลอยๆ โดยที่แบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าประธานจะเป็นอะไรนะ There are some apples ก็จะแปลว่ามีส้มอยู่บ้างนะคะ มีส้มอยู่บ้าง ข้างหลังอ่ะ ข้างหน้า are บอกเล่าใช่ป่ะ ข้างหลังก็ต้องเป็น are ปฏิเสธ ก็จะเป็น aren't เนาะ และแน่นอนค่ะ ขึ้นต้นด้วย there question tag ข้างหลังก็จะใช้เป็น there เช่นกันแบบนี้ โอเคปะไม่ต้องเปลี่ยนเป็น it นะคะไม่ต้องเปลี่ยนเป็น they จบปะแค่นี้แหละ ขึ้นต้นด้วย there ข้างหลังก็เป็น there จบนะคะ There are some apples, aren't there? ก็คือมีส้มอยู่บ้างใช่ไหมแบบนี้นะคะ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับเรื่อง question tag ต่างๆ ที่ชอบออกข้อสอบนะคะ ต่อไปมาลองทำโจทย์ข้อสอบเข้าม .สี่ ดูบ้างนะคะ ในเรื่องของ question tags นะขำๆค่ะแปดข้อลองทำดูแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกันในวิดีโอถัดไปค่ะ